สวัสดีครับ สุขสบายสไตล์ทองด้วงนะครับ วันนี้พบกันวันศุกร์นะครับ บรรยากาศ เรือนไม้เก่าๆนะครับ แล้วก็ เป็นบรรยากาศที่ดู ดูดีนะครับ ลองลองลองดูครับ นะครับ เป็นโรงแรมแถวพัทยานะครับ โรงแรมชื่อว่า บ้านคุณพ่อ นะครับ ผมเองก็มาพักที่นี่ หลายครั้งนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า สถานที่ดี ร่มรื่นนะครับ ก็อย่างนี้ครับ ต่อจากคราวที่แล้วครับ ที่คุณผู้ชมผู้ฟังถามกันมามากมาย แล้วก็แชร์กันว่า ตอนนี้เรื่องราวของที่ผมพูดไปนั้นในเรื่องของ กัญชารักษาโรคสมุนไพรรักษาอาการ แล้วก็ กิน อาหารให้เป็นยา มันเป็นยังไง ก็อย่างนี้นะครับ เช้าๆขึ้นมาเนี่ย ผมจะดื่ม กาแฟดำอย่างเดียวนะครับ กาแฟดำนี้ก็ เปรียบเสมือนการดีท็อกนะครับ ดีท็อกก่อนอาก่อนก่อนกินอาหาร นะครับ ก็จะเหมือนกับว่าเราล้างลำไส้เรา นะครับ แล้วพอหลังจากนี้แล้วเนี่ย เราไปทานอาหารเนี่ย ระบบขับถ่ายเราก็จะดีนะครับ มันก็จะผิวพรรณเราเนี่ยจะดีผ่องใสนะครับ ดูฝ่ามือที่เลือดก็จะแดงนะครับ แล้วเราก็พยายามเลือกอาหารทานว่า วันนี้เราควรจะทานอะไรก่อน แล้ววันวันนี้ถ้าเราทานเยอะไปแล้ว พรุ่งนี้เราควรจะทานน้อยไหม อย่างเมื่อวานเนี่ยผมทาน อาหารเยอะหน่อยนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะต้องมาเฉลี่ยว่าวันนี้ จะทานให้น้อยลงเพื่อไปเฉลี่ยกับวันเมื่อวาน เพื่อควบคุม น้ำหนักแล้วก็ควบคุมปริมาณอาหารที่มีต่อร่างกายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลองดูมุมนี้บ้างนะครับ ครับก็เป็นบรรยากาศดีๆ แล้วก็เหมาะกับที่เราจะพูด เรื่องนี้ นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ สมุนไพร คุณผู้ฟังครับ หลายๆเรื่องหลายๆราวที่เรารู้เราเห็นในเรื่องของการอยู่การกินเนี่ยนะครับ ผมบอกว่า เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เมื่อคนเราไม่จำเป็นว่าจะต้องอายุมากหรืออายุน้อย เราจะต้องเรียกว่า ไอ้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะต้อง รอให้อายุมากก่อน เราค่อยดูเริ่มดูแลตัวเรา ดังนั้นทำไมเราต้องดูแลตัวเราก่อน มันจะได้ ไม่มีโรคมีภัย แล้วก็ไม่เกิดอ่า อ่าทำให้ใคร เดือดร้อนหรือเราทำงานมาทั้งชีวิตไม่ใช่เอาเงิน ไปรักษาตัวเองนะครับ เราก็เลือกทานอาหาร หลายๆประเทศครับที่ชอบประเทศไทย เพราะว่าเนื่องจากประเทศไทยเนี่ยเรามีสมุนไพรดีๆเยอะครับ เช่นข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระชายใบกะเพราโหระพาใบแมงลักอะไรพวกนี้นี่คือสิ่งที่ดีครับเป็นสมุนไพรแต่เราต้องเลือกว่าสมุนไพรที่เรากินเนี่ย จะมันมีชนิดร้อนกับชนิดเย็นเช่นชนิดเย็นก็เป็นพวกฟักแฟงนะครับแตงกวาแต่ชนิดร้อนก็จะเป็นต้นหอม เป็น หลายๆอย่างครับลองลองไปไปดูนะครับ แล้วเราก็ ปรับค่อยๆกินถ้าวันนี้เรากินร้อนกินเย็นถ้าวันนี้เราเข้ามาอากาศร้อนเราอาจจะกินแตงโมหรือกินแตงไทยนะครับกินอาหารชนิดเย็นหรือกินมะละกอกินกล้วยนะครับเราอาจจะไม่ชอบอย่างผมเองก็ไม่เคยชอบทานกล้วยน้ำว้าเท่าไหร่แต่พอถ้าเป็นพอกล้วยปิ้งเนี่ยผมก็พอทานได้นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นการทานแบบนั้นไป นะครับคุณผู้ฟัง ยังไงผมฝากให้คนทุกคนนะครับเริ่มดูแลสุขภาพเราตั้งแต่ เริ่มต้นจะได้ไม่ ตอนอายุมีอายุหรือว่าอะไรเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องคำนึงถึงว่าเอ้เราจะมาเจ็บป่วย อย่าคิดนะครับว่าคุณผู้ชมครับว่า เราอายุมากเราถึงจะเป็นอายุน้อยก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากคุณผู้ชมผู้ฟังเรื่องนี้ไว้นะครับแล้วผมก็จะมีเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับมาเล่าสู่กันฟังถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นๆต่อๆไปด้วยนะครับ สุขสบายสไตล์ทองด้วงสวัสดีครับ